สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาพบกับ 10 อันดับโครงการก่อสร้างที่แพงที่สุดในโลกนะครับ สิ่งก่อสร้างที่มีชื่อเสียงในโลกทุกวันนี้ที่เรารู้จักกันดีนะครับ กว่าจะมาเป็นสถานที่อันสวยงามเลื่องชื่อ ล้วนใช้งบประมาณและระยะเวลาการก่อสร้างไม่น้อยครับ แล้ววันนี้ผมรวบรวมนำเสนอ 10 อันดับโครงการก่อสร้างที่แพงที่สุดในโลก มาดูกันว่าสิ่งก่อสร้างเหล่านี้มีชื่อมีอะไรกันบ้าง และอยู่ที่ไหนของมุมโลกกันบ้าง อันดับที่ 10 นะครับ The Channel Tunnel ใช้งบประมาณสร้าง 22,400 ล้านดอลลาร์สหรัฐ อุโมงค์ช่องแคบที่มีความลึกกว่าระดับน้ำ ตั้งอยู่ทางชายฝั่งทะเลตอนใต้ของอังกฤษ และชายฝั่งทางตอนเหนือของฝรั่งเศสนะครับ ดำเนินการโดยกลุ่มทุนยูโรทันเนลซึ่งเป็นการรวบรวมตัวของบริษัทของอังกฤษและฝรั่งเศส 15 บริษัทนะครับผม โดยเหตุที่งบประมาณพุ่งกระฉูดจากเดิมที่ตั้งไว้กว่า 80%เพราะต้องการความปลอดภัยและมาตรฐานที่มั่นคงมากขึ้นนะครับผม และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วย อันดับที่ 9 นะครับ โครงการถนนไฮเวย์บิ๊กดิกใช้งบประมาณ 23,100 ล้านดอลลาร์สหรัฐ โครงการถนนไฮเวย์เมืองบอสตันที่ใช้งบประมาณมหาศาล สร้างขึ้นเพื่อปรับเปลี่ยนเส้นทางหลักบางเส้นในพื้นที่เมืองบอสตัน จุดประสงค์เพื่อให้สัญจรเข้าสู่ใจกลางเมืองได้โดยตรง โครงการนี้ประสบปัญหาทั้งด้านการเงินและการบริการจัดการ รวมถึงการออกแบบที่บกพร่อง ต้องสูญเสียงบประมาณเกือบ 400 ล้านดอลลาร์สหรัฐในการซ่อมแซม และที่สร้างความสลดใจคือมีผู้เสียชีวิตจากแผ่นคอนกรีตที่หล่นลงมาทับรถยนต์ในระหว่างก่อสร้างอีกด้วยครับ อันดับที่ 8 สนามบินนานาชาติคันไซประเทศญี่ปุ่นครับ งบประมาณในการสร้าง 29,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ สนามบินที่ตั้งอยู่ห่างจากเมืองโอซาก้า โดยสร้างเป็นเกาะแยกต่างหากเพื่อป้องกันระบบแผ่นดินไหวและคลื่นยักษ์สึนามิ ที่อาจเกิดขึ้นในภูมิภาค รวมถึงป้องกันเสียงที่อาจเกิดมลภาวะทางเสียงต่อชุมชนได้ครับ อันดับที่ 7 รถไฟ High Speed Train แคลิฟอร์เนีย ใช้งบประมาณในการสร้าง 33,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เริ่มดำเนินการในปี 2015 และคาดว่าจะเสร็จเฟส 1 ในปี 2029 โดยงบประมาณนี้เป็นงบประมาณตั้งต้น และโครงการแรก ๆ ภายใต้นโยบายของประธานาธิบดีบารักโอบามา เพื่อที่จะเชื่อมต่อเส้นทางในหลาย ๆ เมืองในประเทศสหรัฐอเมริกาด้วยรถไฟความเร็วสูงครับ อันดับที่ 7 รถไฟ High Speed Train แคลิฟอร์เนีย ใช้งบประมาณในการสร้าง 33,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เริ่มดำเนินการในปี 2015 และคาดว่าจะเสร็จเฟส 1 ในปี 2029 โดยงบประมาณนี้เป็นงบประมาณตั้งต้น และโครงการแรก ๆ ภายใต้นโยบายของประธานาธิบดีบารักโอบามา เพื่อที่จะเชื่อมต่อเส้นทางในหลาย ๆ เมืองในประเทศสหรัฐอเมริกาด้วยรถไฟความเร็วสูงครับ อันดับที่ 6 ย่านธุรกิจซองโดในโซลเกาหลีใต้ งบประมาณ 40,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ พื้นที่ที่ถูกสร้างมาจากการปรับปรุงที่ดินในมหาสมุทรบริเวณใกล้กับสนามบินนานาชาติอินซอนในโซล เกาหลีใต้ โดยตั้งงบประมาณตั้งต้นไว้ที่ 40,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่อให้เป็นสมาร์ทซิตี้ โดยเมืองนี้จะเพียบพร้อมไปด้วย Wi-Fi ความเร็วสูง ระบบรีไซเคิลอัตโนมัติ และนวัตกรรมทางเทคโนโลยีอื่น ๆ ขณะเดียวกันยังมีแบบจำลองเมืองอื่น ๆ มาไว้ที่นี่ เช่น เซ็นทรัล ปาร์คในนิวยอร์กที่เต็มไปด้วยสัตว์ป่านานาชนิด ซึ่งย่านธุรกิจซองโดนี้จะกลายเป็นแหล่งติดต่อธุรกิจการค้ารวมถึงสถานที่ท่องเที่ยวในอนาคตด้วยครับ อันดับที่ 5 นะครับ ดูไบแลนด์ ใช้งบประมาณในการก่อสร้าง 76,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ โครงการนี้สร้างขึ้นในปี 2008 โดยต้องหยุดชะงักจากวิกฤตการเงินในประเทศ และกลับมาก่อสร้างอีกครั้งในปี 2013 โดยงบประมาณ 76,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หากก่อสร้างเสร็จแล้วจะเป็นหนึ่งในสวนสนุกที่ใหญ่ที่สุดและมีมูลค่ามหาศาลที่สุดในโลก โดยมีธีมมาจากนิทานอมตะของอาหรับ คือนิยายพันหนึ่งราตรี ส่วนแรงผลักดันที่ทำให้เกิดสวนสนุกแห่งนี้ขึ้นมา จากความต้องการที่จะเพิ่มกลุ่มเป้าหมายนักท่องเที่ยวให้เป็นกลุ่มครอบครัวมากขึ้นครับผม อันดับที่ 4 นะครับ โครงการเมือง King Abdullah Economic ใช้งบประมาณในการสร้าง 86,000 ล้านดอลลาร์ เมืองนี้ตั้งอยู่จากห่างจากนครเมกกะเพียง 1 ชั่วโมง และกำลังจะกลายเป็นเมืองท่องเที่ยวขนาดใหญ่ของซาอุดิอาระเบีย โดยจะเป็นเมืองที่มีทั้งโรงแรมหรูและที่พักอาศัยระดับไฮเอนด์ มหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงและสนามบินขนาดใหญ่ ซึ่งเมืองดังกล่าวนี้สร้างโดยบริษัทอสังหาริมทรัพย์ ที่ก่อสร้างตึกสูงที่สุดในโลก เบิร์จคาลิฟาในดูไบ ประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับ อันดับที่ 3 โครงการคาชแกนฟิลด์ใช้งบประมาณ 116,000 ล้านดอลลาร์ ตั้งอยู่บนทะเลแคสเปียน โดยเป็นแหล่งค้นพบน้ำมันที่ใหญ่ที่สุดในโลกเมื่อ 40 ปีที่แล้ว งบประมาณมหาศาลนี้นำมาใช้เพื่อจุดประสงค์ในการผลิตน้ำมันให้ได้มากกว่า 90,000 บาร์เรลต่อวัน การก่อสร้างกำลังจะเริ่มในปี 2017 โดยมีบริษัทน้ำมันที่เป็น partner หลายราย เช่น Shell Exxon Mobil Total อันดับที่ 2 นะครับ สถานีอวกาศนานาชาติ ISS ใช้งบประมาณ 150,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับผม เกิดจากความร่วมมือของนานาประเทศไม่ว่าจะเป็นสหรัฐ รัสเซีย แคนาดา ญี่ปุ่น เบลเยียม เดนมาร์ก เป็นต้นนะครับ และสถานีอวกาศนี้จะปลดประจำการในปี 2020 หลังจากให้บริการมาแล้วเป็นเวลา 26 ปีครับ และมาพบกับอันดับที่ 1 อันดับสุดท้ายของเรานะครับ ทางหลวงไฮเวย์เชื่อมระหว่างรัฐในประเทศสหรัฐอเมริกาครับ ใช้งบประมาณก่อสร้างทั้งสิ้น 459,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ โครงการเส้นทางที่เชื่อมระหว่างรัฐต่างๆในสหรัฐนะครับ ก่อสร้างขึ้นในสมัยประธานาธิบดีดไวท์ ดี ไอเซนฮาวร์ตั้งแต่ปี 1956 และเสร็จในปี 1992 โดยเชื่อมต่อระหว่างรัฐตั้งแต่เมืองตั้งแรกเนบราสกาไปถึงรัฐโคโลราโดครับ และนี่ก็คือทั้ง 10 สิ่งก่อสร้างที่ใช้มูลค่าสูงที่สุดในโลกนะครับ ขอบคุณครับ